คาดการณ์น้ำตาลโลก ส่งผลต่อราคาอ้อย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของ by chon สมอดำผู้เดียวดาย สู่คู่สุคนนะครับ คลิปนี้ by chon ก็มีสาระมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เริ่มต้น ปีใหม่กันแล้วนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องสู่คู่สุคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆมันๆนะครับขายอ้อยได้ราคาดีๆมีเงินเพิ่มหลายๆนะครับพี่น้อง ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระต่างๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ by chon นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้เฮามา เบิ่งการคาดการณ์ของกูรูต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวงการ น้ำตาลนะครับวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับในฤดูกาลใหม่นะครับ ซึ่งการคาดการณ์ในปี 2023 นะครับหรือปี 2567 นะครับ ทับ68 นะครับ ซึ่ง ทั้งโลกนะครับ ก็จะมีผลผลิตน้ำตาลได้ประมาณ 179.7 ล้านตันนะครับก็เพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1.3 ล้านตันจากประมาณการในครั้งก่อนๆนะครับโดยการเพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากการสภาพอากาศที่ค่อนข้างเหมาะสมกับการ ปลูกอ้อยของบราซิลนั่นเองนะครับ ซึ่งบราซิลนั่นเป็นผู้ ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลกนะครับพี่น้อง สภาพอากาศก็เป็นใจให้บราซิลนะครับเมื่อบราซิลมีน้ำตาลเพิ่ม ในตลาดโลกนะครับก็จะทำให้น้ำตาลในตลาดโลกนั้นเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง จึงส่งผลให้สามารถผลิตน้ำตาลได้ถึง 41.5 ล้านตัน ของบราซิลในฤดูกาลใหม่นะครับขณะเดียวกันสำหรับประเทศไทย ก็อาจ จะมีโอกาสที่มีปริมาณน้ำตาลที่มากกว่าประมาณการ ไว้นะครับประมาณ 0.5 ล้านตัน นอกจากนั้นการผลิตบีทของยุโรปก็มีแนวโน้มค่อนข้างดีเนื่องจากสภาพอากาศเหมาะสมกับการผลิตส่งผลให้ภาพรวมของผลผลิตน้ำตาลนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง น้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนี่นะครับ ก็มีผล ต่อราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับ ที่การคาดการณ์ว่าน้ำตาลจะเพิ่มขึ้น ราคาน้ำตาลในตลาดโลกจึงปรับตัวลงในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นการอุปทานนะครับอุปทานของตลาดนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นในช่วงระยะสั้นๆนะครับเพราะว่าการคาดการณ์ว่าบราซิลนะครับ ที่ จะมีการผลิตน้ำตาลได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ จะส่งออกได้หลายขึ้น ก็อาจจะทำให้น้ำตาลเกินดุลนะครับพี่น้อง ดังนั้นราคาน้ำตาลก็จึงมีการปรับตัวลงในช่วงนี้นะครับ แต่ก็อาจจะปรับลงในช่วงระยะสั้นๆนะครับ เพราะว่ายังมีปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ และปรากฏการณ์ลานีญานะครับ ที่ตามมาอีกนะครับ ก็จะส่งผลให้ทั่วโลกปั่นป่วนในเรื่องสภาพภูมิอากาศนะครับพี่น้อง และอีกอย่างนะครับ ก็ทางอินเดียนะครับ ก็จะเลิกนะครับ เลิกที่ห้ามการส่งออกนะครับ จึงเป็นอุปทานของโลกนั่นเองนะครับ ที่จะทำให้ราคาลดลง แต่จั่งใดก็ตามนะครับพี่น้อง ราคาอาจจะบ่ลดลงไปมากกว่านี้นะครับ และมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทางจีนก็ยังมีความต้องการที่เพิ่มนะครับ มีความต้องการน้ำตาลเพิ่มภายในประเทศ ด้วยประชากรที่ในประเทศจีนนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งหลายประเทศนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการหีบอ้อยกันแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ การที่ราคาอ้อยปรับเพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทยและประเทศจีน ก็จะมีผลทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ขยายพื้นที่ปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งอาจเป็นกลไกในการผลักดันให้ปริมาณน้ำตาลที่จะผลิตได้ในปี 2024 นะครับ หรือปี 2568 นะครับ ที่จะปรับขึ้นไปอยู่ที่ 180 ล้านตันนะครับ ก็อาจจะเกินดุลนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีผลนะครับ ในทางด้านราคาอ้อย อาจจะอยู่ในระดับทรงตัวหรือว่าลดลง ซึ่งในปี 66/67 นะครับ ราคาอ้อยในประเทศไทยก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ทุบสถิติที่เคยมีมาเลยนะครับ อยู่ที่ 1,420 บาทนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยอาจจะลืมตาอ้าปากได้ และขยับขยายพื้นที่การปลูกอ้อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในปี 67/68 ก็อาจจะทำให้ราคาอ้อยนั่นลดลงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็บ่น่าจะลดลงแบบฮวบฮาบนะครับ เพราะว่าความต้องการน้ำตาลในตลาดโลกก็ยังมีสูง เนื่องจากที่ว่าทั่วโลกก็ประสบปัญหาเอลนีโญและลานีญานะครับ สภาพภูมิอากาศอาจจะบ่เอื้ออำนวยในการปลูกบีทปลูกอ้อยของหลายประเทศก็เป็นไปได้นะครับ